เคยค่ะ แก้ปัญหาตาสามชั้น ปัญหาทางข้างนึง แต่ว่าเอาชั้นปกติเท่าเดิม โอ้โหคุณแม่ เฮ้ยนี่เดี๋ยวมันลอก ชุลมุนชุลมุน เดี๋ยวมันลอกเดี๋ยวมันลอก พอแอบมองเขาบอก
อืม
พี่เฮแอบมองเหรอ
แอบมองบุ๋ม
แอบมองหนูหรือแอบมองกล้อง
แอบมองบุ๋ม
ข้างหลังทำอะไรอ่ะ เขาบอก
แอบของ หนี
พี่แกเสร็จที่จะช่วยของแกอ่ะ พี่เนี่ยเลยอ่ะ
เขาช่วยหนูเก็บเหลืออีก10 นาที
โหรีดอยู่นี่ไง
หนูใส่อะไรข้างในปะ
ไม่ใส่แต่พี่พีชใส่เถอะพี่พีชป่วยแล้วอ่ะ
ว่าไม่ต้องใส่หรอกเพราะว่าเราอยู่แต่ข้างในรถ
ก็แล้วแต่ เฮ้ย แม่มาเหรอ
ฮะ
ลี แม่แซวอ่ะ นี่ปากแม่เป็นไอดอล เลิศออก โอ้ แม่ข่าวพี่เอสพี่อาดีแม่แล้ว
สวัสดีครับ
แม่ลี เดินทางปลอดภัยนะขอให้เลิกเลยค่ะเถอะนะเลิก เดี๋ยวก็กลับบ้านแล้วแม่ สวัสดีจ้าน้องพีท แม่มาเกาหลีป่ะหนูมาเป็นเพื่อน นอนเกาหลีบอกหนูมาเป็นเพื่อน ไม่ได้หรอกหนาวไม่ไหวปวดกระดูก โรงพยาบาลห้า อะไรเลย คือเที่ยวเนอะไม่ได้ให้มาทำอะไรเนอะให้มาเที่ยวอ่ะ ไปเที่ยวไม่ชอบ หน้าหนาวรักไปแล้วลูกยา อะไรนะ ยายบอกคิดถึง แม่ต้องเลิก อะไรนะ แล้วเอาพระอ่ะใช่ไงเดี๋ยวจะเอาพระไปไว้ที่วัดยายไงใครที่ทำพระแก้วนะคะหนูตัดสินใจ เดี๋ยวหนูจะเอาไปไว้ในโชหักองค์หนึ่งเพราะว่ายายจะได้ไปถวายด้วยเนาะ เพราะว่าเขาจะได้ถวายพระด้วย ตกลงเอาองค์ไหนอะไม่บอกด้วยซ้ำ ดำเนินการได้ถูกเลย คิวส่งรูปให้ยัง ถ้ามีคนไปเดี๋ยวมีอาหารเลี้ยง เดี๋ยวต้องหาวันเดี๋ยวเขาว่าหนูต้องไปลาวไปแก้บนอีก แล้วก็ เอาพระไปถวาย2 องค์ 2 วัด อะไรอีกอะ เอาพระแก้ว แถวว่านยายมีคนอยู่เยอะไหม หรอ เลยเหรอ อยากทำอะไรบ้างอะทำได้หมดเลยนะแม่ หนูพูดจริงๆ แล้วตอนนี้เงินพระแก้วเหลือตั้งเยอะเนี่ย เหลือเยอะปะหรือไม่เหลือวะเดี๋ยวต้องไปดูถ้าเยอะเยอะเหลือเยอะหนูยังแบบทำอะไรดีวะเนี่ย เพราะว่าเงินพอของพระหนูก็ทำพระอย่างเดียวอ๋อเหลือประมาณ20,000เนาะ แต่ว่า ถวายไปกับพระแก้วเลย หรือว่าเอาไปทำเป็นอาหารเลี้ยงคน ที่นู่น ยังไง หนูแก้มกอดให้เป็นกำลังใจคนป่วยหน่อยได้ไหมคะอยาก คือเขากอดใครคะ ยายเหรอหรือกอดใคร เนอะเพราะว่าเวลาที่คนแบบว่าช่วยร่วมทำบุญต่างๆอ่ะหนูจะไม่ยอมให้ไม่อยากให้มันแบบ หลุดไปจากแบบสิ่งที่เขาอยากทำอ่ะนึกออกไหม เช่นถ้านี้อยากช่วยคนช่วยนักเรียนก็จะเป็นแบบเป็นช่วยคน แต่ถ้าสมมติว่า ช่วยสัตว์ก็จะอยู่อีกบัญชีหนึ่งที่หนูไว้แบบว่าไปช่วยสัตว์เล็กๆน้อยๆของหนู แต่หนูไม่ได้เปิดเป็นมูลนิธินะทุกคน ทำพระก็จะอยู่อีกอันหนึ่งก็คือเป็นพระ เพราะว่าหนูไม่อยากให้แบบผสมกัน เรามาเริ่มเก็บของกันดีกว่า พีทไม่ไหวเหรอ ไปจองช่องสอนองสิคุณน้อง อืม อะไร